มีอีกตัวบ่เนาะไฟ แม่นแล้วโอ้หลังแรกแห่งมันไฟ คือว่ามันแล้วมันแล้ว เฮาคือบ่เดี๋ยวมีเนาะมันมาใส่น้ำเลยเนาะ
เอานี่เด็ดลูกเพื่อน
เอาท่านี้ก็ถือติ
โอ
เฮ้ย้
ย
เอา แม่ง เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เอา โอ้ย สวัสดีครับผมอยู่ที่อิสานบ้านน้อยครับวันนี้มาใส่หนู มึงดูข้องมัน เพราะว่าเป็นหนูขาต่ำดอก มาผมครับ น้องไผ่ครับ ประมาณ ใส่สีได้ดีเอาสีถึงติดจ่อยเป็นบ่ลามั้ง โอ้เลียลงไปก็จะถึงเลยเนาะ นี่ฮะ ห่างดินนิดหน่อย ใส่ มือนั้นที่มากับน้องไผ่คือพ่อได้อยู่ได้กินอยู่สันเด้ เดี๋ยวแต่หม่วงจะเข้ากัน คือเป็นเปลี่ยนเป็นเพิ่น ไปกับผ่านกาผ่านกาใส่ จังสี่ละแต่เก่าผ่านกาได้กิน ได้อยู่ได้กินกันจังสี่ละ นี่ละ จอนี่ก็มัน มันแง่ของพวกผมใช้บอกลาว่าข้องคืออะไร
อืม
เนี่ย ข้องทางนี้บ่ใครเที่ยวตัวไผ ข้องบ่อยากเที่ยวปานใด โอ้ยมึงดูขวยมันไหม เปลี่ยนเอือดเตือดใส่หน้าขวยมันเลยถึงห้องไหม แต่ว่าส่วนมากใส่หน้าขวย ใส่หน้าขวยบ่ใครถึงเด้บ่ ต้องใส่ข้องห่างๆจังหน่อยบ่ออกจากนี่มันจังหน่อย
นั่นดิอีกข้อหนึ่งอยู่
วันนี้คือมันบ่เคยเที่ยวปานใดวะ นี่แล้วก็ได้ หมายมันไว้ก่อนเดี๋ยวมันสิลืม นี่สิ แข็ง โอ้แปลนปานนั้นต้องแต่งข้างไว้รวดเนาะ สุกๆมันมาเด้อเนาะน้องไผ่ ข้อเด็กหัวเด็กออมนี่ เอาสิได้พี่น้องเดี๋ยวไปรุ่นใส่ก่อนมันดิอันคำ เห็นว่าเบิ่งสุหลังสุหลังก็จะบ่ไหวดอกมันสิมืดก่อน มื้อเช้าครับมื้อเช้าย้ำกัน ว่าสิมันบ่มัน สิได้ขัวได้ว่ามันคือมื้อนั้นบ่มากับน้องไผ่ตะเก่าวานพอได้อยู่ได้กินอยู่นะเดี๋ยวเบิ่ง หมายไว้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องมื้อนี้พร้อมกับน้องไผ่ มายามบ่วงหนู โอ้ยบักเกษตรไม่บักล่ะอยู่เตี้ยต่ำๆนี่ก็มี ลุ้นน้ำกันครับสิหมานบ่หมาน สิได้ขัวได้อ้อมบ่ก็จังเบิ่งกันครับ เนี่ยพญรุ่นใส่น้ำมูนี่ล่ะ หน้าเบาปุ๋ย มีอีกตัวบ่เนาะไผเอ้ยแม่นแล้วโอ้หลังแรกแห่งมันไผ
ป๊าด
ถือแล้วเอ้า ประเดิมเลยก้นทอเอาล่ะจะไปหอดบ่เดี๋ยวยังมาใส่เลยเฮานี่ โอ้ย ว่าตัวมากกับน้องไผหมานยังวะ เดี๋ยวขี้มึน โถโถมันสีนี่แม่ หลังแรกแห่งมัน ถือว่าโอเคเลยงานนี่ เรียกว่าโอเค เดี๋ยวเอาหัวมันใส่ละไป ตัวพ่องามพี่น้องตัวนึงเตี่ยมแท้เลยเฮา ถือว่าหมานแล้วหมานแล้ว เฮาคือบ่เดี๋ยวมีเนาะมันมาใส่น้ำเลยเนาะ พี่น้อง ตัวนึงเตี่ยมงามๆสำนีพ่อดูค่อยๆ แต่ว่า แนวใส่เฮานี่ตีละบาดนี้ เดี๋ยวไปรุ่นไปหาแนวใส่อยู่ที่หน้าเบาปุ๋ยข้าวกันเด้อ ข้าวเดียว
เอานี่เด็ดลูกเล่น
เอาท่านี้ก็ถือติ
โอ
เฮ้ย้
ย
เอา วิ่ง เอาละงานนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาละถือนี่ไว้เขียนเขียนไว้สิก็ได้ ลุงหาแก้วมาแล้ว โอ้ย โอ้ถอนบ่วงอย่างดีตัวนี้ พ่องามพ่องาม พ่อดูค่อยๆตัวนี้ เดี๋ยว ฮะผู้ใหญ่บ้านกำลังส่วนกันหยาดกันบอกพี่น้องเอ้ยเช้านี้ กันไว้ก่อน โอ้ยสองขั้นสองเต็มเลยวะน้องไผ่หมัน พี่น้อง สองโตสองเต็มครับเดี๋ยวไปรุ่นไปหาแนวมาใส่ข้าวกันเด้อพี่น้องข้าวเดียว แนวใส่แล้วถุง ไป ย้ำกันหัวนี่ นี่นี่ โอ้โหตามอยู่ตัวไปละ ตามอยู่นี่ไป น้ำกันยาวๆหรอกอุ่นห้อง แต่ก็มามันบอก สองตัวสองเต็ม มาอย่างนี้ยำ สองกันมันมันเรียนมากดคอไง พอดีมาเลย นี่ว่าน้ำมัน โอ้มันต้องว่ามันเดือว่ะล่ะ บ่วงมันจนจนเลยแก่นอยู่ ยามดีเลยเปียงกันห้อง แน่มึงซอยแน่นะอย่าลืม นี่ว่าเท่า นี่บ่วง โอ้มันกัดบ่วงเสยหักพับแรงๆอยู่ คือเก่งแต่บ่วง โอ้ มึงนี่กัดบ่วงหักเบิด ข้างนี้เห็นเลย บ่ถือ
บ่ข้างเทิง
เดี๋ยวล่ะ โอ้พี่ตี ไป ฟังทางหลังกัน เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เอา นี่ เสน้อยขี้มกลาง อืม เดี๋ยวชิมกันชิมกัน จึงได้ลืมมันอันนั้นมันไหม ลืมเนี่ยใส่อย่างเดียว บ่เดี๋ยวถุงมือมานำ ใส่ข้าปากบ่วงเลยถือก็ปากหูถือเสืออยู่เนาะ บ่หักแขวบ่ได้เพราะว่า อันตราย มากกับน้องไฟนี่มักหมานอยู่ดอก ถือว่า งวดนั้นก็มายามผู้เดียวได้สองตัวงวดนี้ก็ เกินว่าสามได้เลยล่ะเฮาขนาดว่าท่านนี่ก็สิเลื่อมเลยพี่น้อง อืมน้องไฟก็
เริ่มมาก็ได้สองตัวเลย
เออสตาร์แรกได้สองตัว สามแล้ว อืมเอาแล้วพี่น้องเอ้ย ถือแล้วถืออีกแล้วถืออีกแล้ว เอาลาถือถุงไว้ ว่าตัวมากับน้องไผ่ เห็นตาหางเห็นตาหาง เห็นตาหาง อืม เดี๋ยวเดี๋ยวไปชิมกันเอาแล้ว อืม เริ่มได้ชิมอยู่เลย เราตึงมันจีตึงตึงกันมันยังบกโง่ขึ้นให้ห้อง ยุบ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  หนูพ่อดื้อๆตัวนี่พ่อดูพ่อยๆ ไล่ที่สี่แล้วพี่น้อง นี่ โอ้ย ส่วนลงไปมาประจำนี่บ่มันจังหมัน สี่นี่แม่น้องบักหลาเนาะ พาลูกพาหลานหาห่างหนูหา เก็บเกี่ยวประสบการณ์ นี่มาหาเตียวว่าอยากกินปวดหนูเด้สิว่า พ่อได้ มือดีขึ้นดีหาเตียวหลานหน่อย อยากใส่หนูก็สิได้พ่อได้นำแนวทางไว้เอ้า เดี๋ยวตอนนั้นว่าลุงพาปล่อยหนูเด้ออยู่ว่าว่าได้เด้ ไหลคูบกันอมโทกด้วยงานนี่ ว่าเขามุนอุ้ยปุ้ยเด้ เอ้าละสี่โตแล้วฮะ เดียวพี่น้อง เดียวพี่น้อง เอ้ย แน่นอนอีหลีว่าไผ พ่อดื้อๆนี่ เอา เสียหาง หางหางนี่เสีย นี่ เดี๋ยวมัน โอ้ยคือคักแถวว่าไฟห้องไหม อ๋อนี่ เดี๋ยวปักทางนี้ก่อน โอ้ย โอ้ย เรื่องกล่องเรื่องกันอันไม่ก็หัก เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ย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 
เดี๋ยวเด้อ เอาวันนี้บ่นั่นดอก เดี๋ยวจับก่อนบักละเดี๋ยวใจดีๆก่อนเนาะ เดี๋ยวเราบ่วงให้มันรุดละสิ นี่ เอาถุงมาลูกมา โอ้สิว่าเต็มถุงหมอกกล่อง กันห้องบ่หักเขียวหักฟันมันออกมันอันตรายเด้อพี่น้อง อย่าสว่าสั่นว่าสีเด้อ ป้องกันไว้ก่อน ถุงมือก็บ่เอา ขาดการไว้บ่เกินสองตัวเด้อคิดว่าเช้านี่คิดว่าสนุก กันมานำน้องไฟ ไล่ที่เด็กหรอไฟที่
หาครับ
ห้าโอ้โห ยิงยิงยันเลยพี่น้องเลยเอา มาละเดี๋ยว ไปห้อง เชียบเชียร์อัน ไม่ตะเกียบเด้อพี่น้องนี่ ไป ทางนี้มันเนี่ยสิจุงจุงจุงอยู่บ่หรอ เดี๋ยวบ่วงนี่ซึน ที่ว่าเอาหนูไปแล้ว โอ้ห้อยต่ำพุ่งนี่
มาแล้ว
หืบ่โค่นติ
<chuckles>
ไปโค่นกำขึ้นโค่นโค่นโค่น เวลากำขึ้นขึ้นไปลูกไป นี่ใส่แถวนี้บ่หนึ่ง แต่ว่า แถวนี้คว้างหลายอยู่เด้ แต่ว่ามันเงินโอ้บุงห้อยขวดเนี่ย มันดีปุ๋ยอยู่ มัน เดี๋ยวรักบ่วงบ่ถือเนาะ บ่ได้ใส่หลายอันเด้อยู่แถวนี้พูนใส่แถวนี้ มึงทางนี้ นี่บ่ อันนี้เงียบแท้ เห็นล่ะ ลักบ่วงสัตว์ไหลก็เลี้ยวหาบ่เห็น คือได้ล่ะบักละ เอา
<chuckles>
คือได้ล่ะพะญาเอ้ย มันมันเอาไปแล้ว มันมีห้อยหนูไปบ่ไผ หาเบิ่งนะ อันนี้อยู่นี่ มันถึงหนูไปแล้วบ่ นี่เนาะบัดนี้เนาะ อันนี้ลักบ่วงอยู่นี่เนาะ โอ้บ่เห็น เฮ้ย มันหนูไปอีหลีเลยติไผ เอาเด้อพี่น้องเอ้ยหาซอยกันในห้องบัดนี้ ขับไข่ขับข้าไปเสียเนาะ
บ่ขุดโคนบ่ขุด
โคนโคนบ่คูเด้อโคนพ่อสิมาหาอีกยุบละ ไปใส่น้องๆหนูห้องบัดนี้เนาะ ไปใส่น้องๆไปเอ้ย
มันก็สิบ่ไปข้องอยู่หม้องใดนี่ติลุงรุ่น
หาน้ำมันหนีมึงนะ โอ้ยพี่
<chuckles>
โอ้ยหนูมาถือเดี๋ยวว่าคนหลง หลงบ่วง ไป ทางพี่ละห้อง เงินมาพี่เนาะ เมืองหลอกมึง ใส่แถวนี้ลงไป โอ้มีให้คนมาหาอยู่ด้วยไฟ เอ้า คือเงียบแต่ละ แถวนี้มันบ่คือหน้าเบาปุ๋ยบ่ บ่ถือบ่ ห้องเที่ยวหรือว่าใคร ห้อยด่าอยู่ดิ ห้อยด่าอยู่ โอ้แสดงว่าหนูพุกไงได้ถือกินคิ้วห่วยห่วยอยู่นี่ บักใหญ่ๆเป่งๆที่โตนี่เจียง กับมึงขัดเบิ่งดีเสียงคือโตใหญ่ๆ ที่ห้อยกัดบวกเหยียบบ่วงอยู่
อันข้างหลังลุงรุ่นบ่เอาติ
เฮ้ย
นี่ไหม
โอ้ท่านเดี๋ยวเอาทางพี่ก่อน โอ้สิบ่ได้มาแก้มืออีกห้อง อันนี้ก็มี นี่ห้อยมันเหยียบอยู่ได้ไผ ห้อยมันวนอยู่ โค่นเบิ้งเบิ้ง ห้อยมันเปลี่ยนเปลี่ยนบ่ไผทาง โค่นหลายคนเด้อพออยู่ไม่ใส่อีกเด้ เดี๋ยวเบิ่งทางนี้กัน อืม นี่ห้อยสิใส่กับ ห้อยสิใส่กับมันนั่นอยู่ไงไผ นี่เป็นเปลี่ยนอยู่ โค่นบักหลายคนเด้อลูกเด้อพูดแล้วโอ้ยหวยมันไงอยู่ เดี๋ยวเบิ่งทางนี้จักบาทก็หมด นี่เนาะบ่วงวัยรุ่นนี่ทางไหนเนาะมันนี่เนาะ เห็นแต่พวกพ่อว่ออยู่นี่เนาะ มันใส่ข้องสีดีเนาะ มันเหยียบมุนหมดแล้วบ่วง โอ้ยวันเชียงเหนือ ลงข้าวเชียงบุคคลทุกคน บ่ถือว่าหลาดโอ้ย กุ้งตุงกุ้งตุงไงๆตัวนี้เปียง มันหนูไงมันบางเทียมันก็ถือยากอยู่ดิ มันคือหนูหน่อยปาดหวยไม่ไผ หวยแม่บักล่ะ พุ่น
ป๊าด
ปาดโถ หนูใหญ่เด่นลักษณะนี้ หนูเปียวมันกินวนอยู่นี่ นั่น เปียวมันอยู่ในป่าในในพุ่น พุ่นเปียวมันน่ะ ปาดขาดอยู่ดิ ปาไปทางพุ่นไปขึ้นไปทางพุ่น ดีใจจังเอ้ย ได้หลายตัวมึง ที่นี่เดี๋ยวไปเปิดเลย โอ้ห้อยเหยียบบ่วง ห้อยเหยียบบ่วงห้อยเหยียบบ่วง มันเหมือนละตินบ่วงห้อ เดียวหนึ่ง
พูด
โอ้โหนั่นหนึ่ง ไป เอาไม่พูดแล้วห้อง นั่นดิ หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายพี่น้อง ไม่แต่เขียบ ไม่แต่เขียบเพชรแต่พร้อมเสียปั๊มกับเสียงเตยพุ่นละเพชรไว้ปีที่แล้วนั่น ก็ถือว่าดี ได้หาโตหาเต็ม โอ้หอมมุยหุยอัน ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ ป้าไปพูดละ ยัง หาเทียไปท่วมอันนึงเลี้ยอยู่พุ่นหาเทียมันเถือก หาเทียมันถือกอยู่พุ่นพี่น้องป้าไปเบิ้งน้ำกัน ผลงานพี่น้อง หาโตงามๆรุ่นรุ่นรุ่นเดียวเดียวกันบัดเลย ถือว่าหมันครับมื้อนี้เช้านี้มื้อนี้ยามหนูกับน้องไผ่ก็ถือว่าหมัน ขอบคุณเด้อแฟนครับสุหมองสุว่าละครับที่ติดตามขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยครับ เช้านี้มื้อนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ